มาหวัดดีสหายสายเมา <laughs> มาวันนี้กับแกล้ม ลาบ ไก่นะฮะ ตำถั่ว แล้วก็ปลาหมอนะปลาหมอยักษ์ มา เหมือนเดิมนิยมไทยใส่ใจคุณ ล้างคอก่อนนะฮะ มะนาว เกลือเพิ่มความนัว ช้อน มา ทำถั่วก่อนเลยเนี่ยแกะนี่ก่อนแกะนี่ก่อน ปลาหมอได้จากตลาดมานะปลาหมอยักษ์ตัวใหญ่มาก อืมมันอร่อย อืม ดูดิ อืม เนื้อขาวจั๊วะ มา แล้วกับตำถั่วนะฮะ อืม รสชาตินัว อร่อย เพราะนี่ ปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับมีสองสูตรนะครับ อันนี้สูตรใส่ส้มตำนะฮะฝาแดงฝาเหลืองจะใส่แกงนะฮะ เป็นพวกแกงพวก อ่าอะไรอะพวกแกงพวก ต้มอะไรเงี้ย แต่อันนี้ใส่ส้มตำอร่อย ฝากด้วยนะครับเข้าไปดูในลิงก์ แล้วก็ลาบไก่ ลาบไก่นี่ก็ใส่นี่แม่บุญล้ำได้เหมือนกัน ใส่ได้รสชาตินัวเพิ่มขึ้น อืม อืม นัวอร่อย อืม อืมให้ดูนะ อืม มากินกันขนมจีน นี่ สั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ อืม กลมกล่อม ไม่เค็มมาก อร่อย รสชาติก็จะแบบนัวๆนะฮะ ยิ่งใส่มาส้มตำตำถั่วเนี่ยแจ่มเลย อืม ฝากด้วย อุ้ย <laughs> ฝากด้วยนะครับ เข้าไปดู สั่งซื้อที่ลิงก์ได้เลย มา ไปแก้วหนึ่ง นิยมไทยไม่มีขายนะ เซเว่น <laughs> ต้น ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับและนี่ ปลาร้า สุกปรุงรสแม่ประนอมนะครับผมแม่เอ๋ยแม่บุญล้ำเจ้าเก่า แม่บุญล้ำนะฮะฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดี